อ่ะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์บ่าวเดียร์นะครับ ในการเอามาใส่น้ำนะครับ เอามาเป็นที่เก็บปุ๋ยนะครับ นั่นก็คือบ่าวเดียร์ตัดขวดนะครับ เป็นขวดเหลือใช้นี่แหละครับ แล้วก็ตัดข้อมันนะครับ ตัดข้อมันเอามาเฮ็ดเป็นกรวยแบบนี้นะครับ บัดทีนี้วิธีการเฮ็ดบ่าวเดียร์ก็สิเอาตักน้ำมาก่อน นี่นะครับ ตักน้ำปุ๋ยมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบว่ากะว่าเฮาวางลงให้มันจมพอดีนะครับ ให้มันจมพอดี นี่จั่งซี้นะครับ เอาออกอีกหน่อยนึง นี่ให้มันจุปาก จุปากพอดีจั่งซี้นะครับ บัดนี้นี่บ่าวเดียร์ก็สิเอาฟองน้ำที่ว่าสำหรับการเพาะนะครับ เพราะว่าเขาสิเจาะรูไว้แบบนี้นะ เห็นบ่ มันสิมีรู มันสิมีรูที่เขาปาดไว้นะครับ นี่ เราก็ดึงเลยครับ ดึงขาดฝั่งหนึ่ง นี่มันก็สิเป็นแบบจั่งซี้ มันสิเป็นแบบกางออกได้แบบนี้นะครับ บัดนี้นี่วิธีเฮ็ดบ่าวเดียร์ก็สิเอาต้นกล้าครับ ต้นกล้าที่เราเพาะไว้นี่ หยิบขึ้นมาทีละต้นครับ โอ้ อันนี้ตายแล้ว เลือกเอาต้นที่มันแข็งแรงครับพี่น้อง ต้นที่มันล้มนี่บางทีมันบ่แข็งแรงแล้วนะครับ เราต้องเอาต้นที่มันยืนๆ อยู่อะครับ เพราะลมแฮงหลายพี่น้อง ลมแฮง เมื่อวานนี้ลมแฮงนะครับ มันก็เลยเกิดการล้ม นี่มันล้มแบบนี้บ่น่ารอดนะครับนี่ แต่ก็เอาไปใส่ได้ ลองเบิ่งนะครับ บ่าวเดียร์ก็สิเอามาใส่แบบนี้ครับ ให้รากมันโผล่ออกมานะครับ ให้รากมันโผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็หนีบไว้ต้นหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ดึง ค่อยๆ ดึงครับ นะครับ รากมันยาว แต่ว่าคันมันขาดก็บ่เป็นหยังครับ มันยังมีติดขึ้นมาอยู่นะครับ นี่โผล่ไว้แบบนี้นะครับ สองต้นแล้ว ดึงครับ ดึง นี่ อันนี้ขึ้นได้ง่าย อันนี้ นี่ อันนี้ขึ้นง่าย รากออกมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวน้องคือล้มเนาะ อันนี้เนาะ มันบ่เป็นหยัง ลองเบิ่ง หาเทื่อยังนะครับ ก็ได้สามต้นแล้ว บ่าวเดียร์ว่าสิใส่จักสี่ต้น ดึงครับ ดึง ค่อยๆดึงนี่ คันค่อยดึงรากเขาก็สิออกมายาวครับ มันก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้นนี้บ่าวเดียร์พลิกก่อน เพราะว่าเพิ่นยาวโพด อ่ะ นี่ก็สิได้สี่ต้นแบบนี้นะครับ นี่ ได้สี่ต้นแบบนี้ จั่งใดบัดนี้ บ่าวเดียร์ก็สิเอามาใส่ เอามาใส่แบบนี้นะครับ เอาทางใบมันเข้า แบบนี้นะครับ ดันๆเข้าไปเนาะ แล้วก็ฟองน้ำนี่เราก็บีบเข้าหน่อยนึงนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ให้มันเกิดความแน่นแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ จุ่มลงไปเลยบัดนี้ นี่ แบบนี้นะครับผม น้องก็สิได้กินปุ๋ยนะครับ แล้วก็สิได้ใหญ่ โอเคครับ เสร็จแล้วหนึ่งอัน ไปเฮ็ดอีกครับผม วิธีเฮ็ดง่ายๆครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ ประมาณ 3-4 มื้อนี่แหละครับ 3-4 มื้อ รากเขาสิแตกออกยาวขึ้นกว่าเก่านะครับ ใบนี่สิเริ่มมีใบที่สามแล้วนะครับ หลังตอนนั้นน่ะ บ่าวเดียร์จั่งสิเอาฟองน้ำเนี่ยออกจากนี่ แล้วก็เอาไปใส่ลังโฟมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดอนุบาลไปก่อน โอเค ฟองน้ำมาฉีก ดึงครับ ดึง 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 หาเบิ่งต้นที่มันแข็งแรง จริงๆ มันก็แข็งแรงทุกต้นนะครับ เฮาสิใส่สามก็ได้ ใส่สองก็ได้ ใส่หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วบ่าวเดียร์ใส่สี่ ยามมันขึ้นน่ะ มันสิเบียดกันเด้บาดนี้นะครับ เฮาต้องท่าเบิ่งนำนะครับ เวลามันขึ้นใหญ่ขึ้นมา ถึงตอนนั้นจั่งค่อยขยับขยายเอาก็ได้ครับ ตอนนี้บ่าวเดียร์ใส่สี่ก่อนนะครับ นี่ งามบ่พี่น้อง ครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ นี่ ได้แล้วสองอัน อันที่สาม โอเค ฉีกฟองน้ำ ฟองน้ำนี่บ่าวเดียร์เอากลับมาใส่ใหม่นะครับ เพาะหลายรอบแล้ว คือจั่งถอนผมหงอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คือจั่งถอนผมหงอกนี่ อย่างเงี้ย นี่ โอ้ย ฮากยาว ฮากยาว อันนี้ยาวมาก นี่ นี่ จุ่มไปเลย สามอันแล้วนะครับ อ่ะ อันสุดท้าย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ บ่าวเดียร์สิพามาเบิ่งตอนหลังจากผ่านไปประมาณ 3-4 มื้อเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องมันสิใหญ่ขึ้นปานใดนะครับ โอ้ ล้ม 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 ไปเบิดแล้ว มีแต่ฮากขาดๆ มือแฮงครับ มือแฮง เราต้องค่อยๆ นะครับ นี่ ค่อยๆ ก็สิมีฮากขึ้นมานำมัน นี่นะครับ แล้วเราก็เอาใส่แบบนี้ครับ ครับ ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆ ครับผมพี่น้อง โอเค เดี๋ยวบ่าวเดียร์เฮ็ดต่อให้แล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดหลังจากมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็เอาไปวางไว้หม่องแสงรำไรนะครับ อย่าถืกแดด 100% เด้อพี่น้องนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ